ค่ะ หลังจากการทดลองการก่อหวอดหรือการตั้งไข่ของปลากัดนะคะ เราก็ทิ้งเขาไว้1คืน แต่สำหรับตาทิ้งเขาไว้3คืนได้เลย เพราะว่าตาไม่รู้ว่าเขาจะต้องตั้งไข่ยังไงก็แอบมาดูทุกวันแหละ แต่คือไม่รู้ไงคะว่าเขาจะต้องตั้งไข่กันแบบไหน เราไม่ได้ตั้งกล้องทิ้งไว้เนาะ คราวเนี้ยตาก็มาสังเกตดูตรงนี้นะคะ ที่พลาสติกที่เราทำไว้ให้เขาก่อหวอดอะค่ะ ตัวผู้เขาจะก่อหวอดแล้วคราวนี้เนี่ยตามมามองดู เอ๊ะ มันเศษอะไรสีดำๆ คิดว่าแต่ผงหรืออะไรมาติดนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยเนี่ย ดูกันสิคะ นี่คือลูกปลานะคะ ลูกปลา ตาก็เลย พอมั่นใจแล้วว่าเป็นลูกปลา ตาก็เลยจับตัวเมียออกนะคะ แล้วก็ปล่อยให้ตัวผู้เขาเลี้ยงลูกปลาให้แข็งแรง แล้ว7วัน ตาก็จะมาเอาตัวผู้เนี้ยออกไป เพราะว่าถ้าหลังจาก7วันไปแล้วอ่ะ เขาจะกินลูกเขาเนาะ อันนี้ก็คือคอกแรกนะคะ ส่วนคอกที่2ก็คอกที่2ก็เป็นเหมือนกันค่ะ ตาเลยรู้ว่าเป็นลูกปลาเนาะ แต่ก็จับตัวเมียออกเหมือนกัน ก็ทิ้งเขาไว้ จริงๆเราต้องทิ้งเขาไว้1คืน แล้วก็เขาก็จะรัดกันเนาะ รัดแล้วก็เขาจะออกตั้งไข่ เนี่ย ได้ผลนะคะ คราวนี้เราก็มารอดูเนาะ 7วันเราก็จะเอาตัวผู้ออก เดี๋ยวตาจะตั้งใจนับเลย จะไม่ลืมเลยนะคะ เพราะตากลัวตัวผู้เขากินลูกปลาเขา อันนี้กินหรืออะไรอะ หรือยังไง อ๋อ เขาไปใส่ในวอร์ดหรือเปล่า โอเคค่ะ